สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ TwinkleTale เจ้าของเพจเรื่องเล็กสะกิดใจนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันนึงนะครับที่ ตั้งใจจะมาทำคลิป ซึ่งเป็นส่วนที่ 2 ของคลิปซีรีส์ซึ่งมี 4 ตอนด้วยกันนะครับ ในชื่อตอนที่ว่าชีวิตหลังล็อกดาวน์นะครับ เพื่อที่จะให้ ท่านผู้ติดตามเพจแล้วก็คนที่ฟังนะครับได้มีความเข้าใจแล้วก็เตรียมตัวกับชีวิตหลังจากช่วงเหตุการณ์โควิดที่ต้องผ่านพ้นไปนะครับ อันนี้เป็น episode ที่2นะครับซึ่งใครก็ตามที่อยากจะฟัง ตอนแรกนะครับตอนที่ 1 ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ที่เพจเรื่องเล็กๆสะกิดใจนะครับหรือว่า YouTube Bookis Wisdom นะครับ ตอนนี้ตอนที่2นะครับมีชื่อว่าชีวิตและสังคมแบบเปลือกหุ้ม นะครับชีวิตหรือสังคมแบบเปลือกหุ้มผมใช้คำนิยามเนี่ย จากตอนแรกนะครับซึ่ง ภายหลังจากการที่เราได้อธิบายเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ย เราก็มาเข้าใจว่า ชีวิตหลังล็อกดาวน์เนี่ยจะมีลักษณะแบบไหนนะครับซึ่งผมให้นิยามว่าชีวิตแบบเปลือกหุ้ม หมายความว่าไงฮะชีวิตเปลือกหุ้มเนี่ยมันคือชีวิตที่เรายังดำเนินต่อไปได้ แต่ว่ายังมีการรักษาระยะก็คือ social distance นั่นเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ป้องกันตัวเองในระยะใกล้นะครับการยังมีการใช้หน้ากากอยู่ยังมีการชำระล้างมือทำความสะอาดมืออยู่นะครับแล้วก็ จะมีการงดกิจกรรม ที่เป็นกิจกรรมของคนหมู่มากหรือกิจกรรมที่ใกล้ชิดกันนะครับเราจะเห็นว่าหลังล็อกดาวน์ไปเนี่ย มันจะเริ่มมีการทยอยเปิด บางสิ่งบางอย่างขึ้นภายใต้เงื่อนไขนะครับ การทยอยเปิดและอยู่ภายใต้เงื่อนไขเนี่ยอยู่ภายใต้เงื่อนไขเดียวก็คือ การที่ให้คนแยกออกจากกันก็คือมีชิลระหว่างกันนั่นเองนะครับ แล้วก็ เรื่องของการ อยู่ในที่ที่ขนาดใหญ่นะครับที่ที่มีคนเยอะเนี่ย อาจจะมีการยกเว้น หรือว่ามีเงื่อนไขนะครับ ที่เปิดเปิดปิดปิด เป็นอย่างนี้ไปตลอดช่วงระยะเวลาหนึ่งจนกว่าที่ โรคโควิดเนี่ยจะหายไปจากโลกนี้ก็คือมียารักษาแล้วก็มีวัคซีนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องของสถานการณ์ที่มันเปิดปิดเนี่ยมันจะยังคงอยู่กับเราแล้วเราต้องใช้ วิถีชีวิตแบบ chill life หรือว่า chill society เนี่ยต่อไปนะครับ วันนี้ผมมีบางสิ่งบางอย่างที่จะมาเสริมเพิ่มประเด็นในเรื่องของ chill life หรือว่า chill society นะครับนั่นก็คือความจริง 11 ข้อ ที่ผมพยายามคิดแล้วก็รวบรวมมานะครับว่าชีวิตหลัง ล็อกดาวน์เนี่ย มันจะมีอะไรต่อไปบ้างนะครับ เรื่องที่1ที่ต้องเกิดขึ้นก็คือ social distance ยังมีต่อไปนะครับ เรื่องของการรักษาระยะห่างของบุคคลเนี่ยก็ยังมีต่อ ไม่ว่ากิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับจะมีการเว้นระยะของคน ให้ห่างไปเพื่อป้องกัน การกระจายของเชื้อโรคนะครับกิจกรรมของคนหมู่มากก็จะงดนะครับ เราจะไม่เห็น เรื่องของการรวมคนในกลุ่มคนที่อยู่ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะครับเช่นคอนเสิร์ตหรือการแสดงสินค้าหรืออะไรก็ตามจะถูกงดเว้นไปนะครับ ความจริงที่2นะครับเรื่องของ work from home ก็ยังมีอยู่นะครับการเปิด option นี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแบบทุกวัน แต่จะเป็นแบบบางวัน แล้วก็อาจจะเป็นยุทธศาสตร์หลักของ หลายๆองค์กรเลยก็ว่าได้เพราะว่าเหตุผลทางธุรกิจบางอย่างนะครับที่ซ่อนตัวอยู่ก็คือการตัดค่าใช้จ่ายนะครับก็พยายามผลักดันให้คนเนี่ยกลับไป work from home ซะ นะครับซึ่งมันพิสูจน์แล้วครับว่า work from home เนี่ยมันทำงานได้นะครับจากบทพิสูจน์ของการล็อกดาวน์นะครับ เรื่องที่ 3 ที่ความจริงที่มีอยู่ก็คือเรื่องของ on and off location ก็คือ สถานที่บางอย่างอาจจะมีการเปิดบ้างปิดบ้าง ขึ้นอยู่กับเงื่อนไข ของสถานที่นั้นเช่น โรงเรียนนะครับอาจจะมีการเปิดบ้างปิดบ้างขึ้นอยู่กับยอดของคนป่วยนะครับ หรือสถานที่ที่เป็นการรวมคนเยอะๆนะครับ ซึ่งก็จะมีข้อแม้ต่างๆที่เกิดขึ้นตามมา ต่อมานะครับความจริงข้อที่ 4 ก็คือเรื่องของ Home Delivery กับ Food Truck เนี่ยจะเติบโต นะครับ ผมก็ยังมองว่าเรื่องของ การสั่งอาหารแบบ Take Home โดยให้มีคนส่งอาหารแทนเนี่ยก็จะมีการเติบโตขึ้น Food Truck Business นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะเติบโตได้นะครับถ้าเรา เคลื่อนเอาตลาดเนี่ยไปอยู่ใกล้กับ คน หรือว่าลูกค้ามากขึ้นนะครับผมยังคิดว่าถ้า Food Truck เข้าไปใกล้กับคอนโดเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นก็น่าจะมีเสียงตอบรับที่ดีพอสมควรแล้วก็น่าจะเป็น หนทางธุรกิจใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นกับใครหลายๆคนนะครับ เรื่องที่5นะครับ ก็คือการเดินทางในต่างประเทศเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้แต่ว่ามีข้อแม้นะครับ การเดินทางภายในประเทศน่าจะ unlock ได้นะครับแต่ว่าการเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยน่าจะมีปัญหาพอสมควรเพราะว่า ในหลายประเทศเนี่ยยังมีปัญหาเรื่องโควิดค่อนข้างสูงนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการอนุญาตให้มีการเดินทางไปประเทศต่างๆเหล่านั้นนะครับแต่ก็มีอยู่ภายใต้เงื่อนไขครับก็คือการกลับมาต้องโดนกักตัว 14 วันหรือมีมาตรการบางอย่างเพื่อที่จะให้มั่นใจว่าคนที่เดินทางไปต่างประเทศแล้วกลับมาเนี่ย จะไม่เอาเชื้อโรคกลับมาแพร่กระจายกลับมาที่ประเทศไทยอีกเพราะเนี่ย เรื่องของการเดินทางจะมีเรื่องของข้อแม้ต่างๆที่เกิดขึ้นตามมา ความจริงข้อที่ 6 ก็คือปัญหาคนว่างงานจะเพิ่มขึ้นครับ อันนี้เป็นความจริงที่เจ็บปวด แต่เราปฏิเสธไม่ได้จริงๆเพราะว่า ในเหตุการณ์ล็อกดาวน์เนี่ย มันส่งผลระยะยาวต่อธุรกิจ อย่างน้อยธุรกิจหลายๆอันเนี่ยต้อง ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ การที่ไม่มีเงินสดนะครับมาชำระหนี้แล้วต้องปิดตัวไปนะครับการปิดตัวของธุรกิจหลายๆอันเนี่ยจะส่งผลให้เกิดการว่างงานเกิดขึ้นนะครับ จะมีคนบางส่วนนะครับจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับที่จะต้องหางานใหม่นะครับ เรื่องของความจริงข้อที่ 7 ก็คือปัญหาสุขภาพจิตเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่า คนเราเมื่อไม่สามารถอยู่ในภาวะที่ มีความเป็นอิสระนะครับยังอยู่ ในระบบที่ต้องจำกัด เรื่องของพื้นที่อยู่เนี่ยก็จะมีเรื่องของปัญหาสุขภาพจิตที่จะตามมานะครับ แล้วก็ต่อมาจากสุขภาพจิตก็คือปัญหาข้อที่8นะครับก็คือปัญหาสุขภาพกายนะครับ การล็อกดาวน์ ที่อยู่นานๆเข้าหรือแม้กระทั่งหลุดพ้นจากการล็อกดาวน์ไปแล้วยังอยู่ใช้ชีวิตแบบคล้ายๆเดิมก็คือยัง อยู่ในพื้นที่จำกัดต้องทำอะไรกินเอง ปัญหาที่ไม่สามารถออกไปออกกำลังกายได้เต็มที่นะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ กายตามมาคนเป็นโรคเบาหวานเพิ่มขึ้นโรคอ้วนมากขึ้นนะครับโรคความดัน พวกนี้โรคพื้นฐานพวกนี้จะ ตามหากับบุคคลตามมานะครับ แล้วก็ความจริงข้อที่9นะครับการสูญเสียคนแก่และคนป่วยก็จะมีมากขึ้นนะครับก็คือปัญหาเรื่องของสุขภาพกายและสุขภาพจิต แล้วก็เรื่องของโควิดที่ยังไม่หลุดไปนะครับซึ่งมักจะโจมตีคนที่อ่อนแอนะครับก็คือคนแก่และคนป่วย เราก็จะเห็นความจริงข้อนี้เพิ่มมากขึ้นหลังล็อกดาวน์นะครับ แล้วก็ความจริงข้อที่10ครับปัญหาการฟ้องร้อง อันนี้มีแน่นอนครับเพราะว่า เศรษฐกิจในช่วงของล็อกดาวน์เนี่ยแย่มากๆแล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยต้องปิดกิจการก็ต้องมีการฟ้องร้องครับเกิดการฟ้องร้องเกิดขึ้น เมื่อลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้ เจ้าหนี้ก็ต้องฟ้องร้อง เหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นตามมาในระบบเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ความจริง ถัดมาข้อสุดท้ายข้อ11นะครับก็คือคนเนี่ยจะเริ่มแสดงตัวมากขึ้น กับโซเชียลมีเดียก็คือเมื่อ คนเราไม่สามารถที่จะออกไปข้างนอกได้ก็ต้องใช้โซเชียลในการที่แสดงออก ในทาง เพื่อตอบสนองตัวเราเองแล้วก็เพื่อจะสื่อสารกับคนอื่นนะครับ ชีวิตหุ้มเปลือกเนี่ยมัน มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นสิ่งต่างๆได้เพิ่มมากขึ้นในเรื่องของโซเชียลนะครับอาจจะเป็นยุคทองของโซเชียลเลยก็ว่าได้เพราะว่า มนุษย์ไม่มีหนทางอื่นนะครับที่จะแสดงออกมากไปกว่าการแสดงออกผ่านสื่อที่มีอยู่ในมือ ก็คือไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Line Facebook Twitter Instagram ทุกอย่างโซเชียลมีเดียที่มีอยู่นะครับ เพื่อที่จะสื่อสารกับคนรอบนอกเราจะเห็นว่าผู้คนจะเริ่มอาจจะส่งข้อความดีๆหากัน มีการทำสันทนาการนะครับผ่านโซเชียลมีเดียเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือการทำ challenge นะครับซึ่งเราตอนนี้เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่า มีคนเริ่มเล่นกันมากขึ้นเพราะเริ่มจะผ่อนคลาย อิริยาบถหรือว่าความเขาเรียกว่าความเครียดที่เกิดขึ้นสะสมในตัวบุคคลนะครับ คนเริ่มกล้าที่แสดงออกในตัวบุคคลมากขึ้นนะครับหลายๆคนอาจจะไม่เคยที่จะโพสต์หน้าตัวเองไปในยุคนี้ครับเราจะเห็นว่าเขาจะเริ่มที่แสดงตัวตนได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราเห็นในตอนนี้ครับก็คือคนเราเริ่มเห็นความสำคัญกับการกินมากขึ้น แล้วก็ลดความสำคัญเรื่องของแฟชั่นนี่ลดลงนะครับเพราะว่าคนเราถูกจำกัดจำเขียนเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะเดินทางออกไปไหนข้างนอก หรือว่ามีข้อจำกัดในการเดินทางเพราะฉะนั้นเรื่องการโชว์ตัวไปอยู่ด้านนอกหรือแฟชั่นเนี่ยก็จะลดลงไปตามลำดับ แล้วสิ่งที่เพิ่มมากขึ้นก็คือเรื่องของความพิถีพิถันและเรื่องการกินนั่นเองนะครับ สิ่งหนึ่งที่ Chill Society หรือ Chill Life จะเกิดเนี่ยก็คือปัญหาต่างๆและความจริงต่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับทางออกสังคมคืออะไรครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องหนีให้ได้คือเรื่องของ ปัญหาเรื่องของสุขภาพจิตนะครับซึ่งสำคัญมากเป็นต้นตอของหลายๆปัญหา แล้วก็ปัญหาทางกายนะครับซึ่งทางออกของสังคมมีครับก็คือเราก็ต้องหาทางที่จะไป ทางออก ทางอื่นนะครับที่สามารถที่จะลดปัญหาต่างๆนะครับเช่น เรื่องหนึ่งที่ผมคิดได้คือ คนเราก็จะมักจะ ก็ต้องไปหาทางทำสันทนาการนอกภายนอกบ้านนะครับเพราะว่า เรื่องของการเป็นอยู่ในพื้นที่ที่อับ ทึบแคบนะครับจำกัดนะครับอย่างเช่นอยู่ในคอนโดอยู่ในห้องพักอาศัยเนี่ยเราจะเห็นแต่กรอบทั้ง4ด้าน คนเราก็มักที่จะต้องไปหา สิ่งต่างที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นสัมผัสต้นไม้สัมผัสบรรยากาศมากขึ้น เราก็จะเห็นว่าคนเราก็จะพยายามที่จะหนีตัวเองเนี่ยออกไป สู่ บรรยากาศที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นแต่ก็อยู่ในเงื่อนไขครับว่าต้องรักษาระยะ นั่นหมายถึงว่าเราอาจต้องไปหาพื้นที่บางแห่งที่ห่างไกลผู้คนนะครับอาจจะเป็นชานเมือง การออกไปวิ่งออกไปเดินสัมผัสบรรยากาศต่างๆนะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นนะครับ การออกกำลังกายในบ้านการเล่นโยคะต่างๆนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่เราช่วยแก้ปัญหา ที่เกิดขึ้นในหลังชีวิตล็อกดาวน์ได้นะครับ การเข้ากลุ่มแชทแบบเห็นหน้าซึ่งถ้าต่อไปหลังล็อกดาวน์เรายังมีแมสปิดอยู่นะครับ ก็จะเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ายังมี เขาเรียกว่าเป็นระยะห่างของคนนะครับแต่เมื่อไรก็ตามเนี่ยเรามีการแชทกันผ่านโซเชียลมีเดียแบบที่เปิดหน้าได้นะครับมันก็จะ unlock หรือว่าปลดล็อกที่ การที่ไม่เจอหน้าใครสักคนหนึ่งแบบเปิดหน้าหากันนะครับ ซึ่งการ แชทแบบลักษณะที่มีการเห็นหน้าค่าตาจะได้รับความนิยมมากแล้วก็จะเป็นทางออกทางหนึ่งของสังคมนะครับว่า จะช่วยลด ผลของสุขภาพจิตที่มีตามมานะครับ แล้วก็ทางออกสังคมอีกอันหนึ่งก็คือเราก็ใช้โซเชียลนี่แหละครับเป็นหลักในการ เข้าหาบุคคล หรือว่าเชื่อมต่อ connect กับคนอื่น ได้เหมือนเดิมนะครับเราไม่สามารถที่จะคุยกับใครได้ตามปกติ แต่เราก็ยังคุยกับคนอื่นได้ผ่านทางโซเชียลมีเดียนะครับอันนี้ก็เป็นทางออกของสังคมอันหนึ่งซึ่ง Shield Life ที่ผมกล่าวไว้นี่นะครับ มันจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆในชีวิตหลังล็อกดาวน์แต่เราก็มีทางออกครับในการแก้ปัญหาโดยการใช้โซเชียลมีเดียมาเชื่อมต่อบุคคลให้เข้าหากันนะครับ ครับวันนี้ผมTwinkleTaleก็ขอจบบทสนทนาในตอนที่2นะครับ เรื่องของ ชีวิตและสังคมแบบหุ้มเปลือกนะครับหรือเปลือกหุ้มนะครับ Shield Life and Shield Society ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะฟัง episode แรกนะครับก็สามารถฟังย้อนหลังนะครับไปที่เพจเรื่องเล็กๆสะกิดใจนะครับหรือว่า YouTube Bookis Wisdom นะครับ วันนี้ผมTwinkleTaleก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ